สวัสดีค่ะ มาค่ะ มากินข้าวเช้ากับมณีนะคะมื้อนี้เมื่อย เมื่อคืนไปลอยกระทงมาอยากซดร้อนๆ แกงปลากระป๋องใส่วุ้นเส้นค่ะ อุ้ย <laughs> ซุปขนุนเหลือเมื่อวานใส่ตู้เย็นในอุ่นค่ะ อุ่น อุ่นแล้วก็ปรุงใหม่กินได้คือเก่าค่ะ ปลาทอด มีไข่ต้มค่ะ มีแจ่วมาค่ะ มากินข้าวนำมณีค่ะ โอ้ย มื้อวาน มื้อคืนไป งานลอยกระทงมาค่ะ ม่วนค่ะ พากันลุ้นนางนพมาศ <laughs> บ่ได้นางนพมาศเราก็ได้ รางวัลกระทงค่ะ รางวัลที่สามค่ะ ถือว่าโอเคนะคะ หมู่สิบเอ็ดบ้านหนองตอกแบ้น โอเค เยี่ยมยอด แต่นางนพมาศของเราก็เฮ็ดเต็มที่อะค่ะ เวทีแรกของนาง นางก็เต็มที่ค่ะ เก่งค่ะ ปีหน้าเอาใหม่ สู้ๆ <laughs> ซุปขนุน ซุปบักหมี่เราแซ่บคือเก่าค่ะ อืม หมู่บ้านเราก็สามัคคีกันดีค่ะ พร้อมใจกันเฮ็ดกิจกรรมหยังก็พร้อมใจกันเฮ็ดค่ะ เพิ่นจัดดีค่ะ จัดใหญ่อลังการดีค่ะ อบต.สุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ตำบลสะคู <laughs> แล้วข้าวแล้วน้ำแล้วค่ะ โล่งค่ะ สำบายใจ บ่มีแนวห่วง ข้าวขึ้นเล้าเมื่อวานนี้ดีเดะ เมื่อคืนฝนตกค่ะ โชคดีค่ะเมื่อวาน <laughs> เป็นยังบุญอยู่ ฝนบ่ตกห่ำงานลอยกระทง ตอนแรกเบิ่งทรงจะตกแล้วล่ะ ก็หยุดไปค่ะ ต้มยำปลากระป๋องใส่วุ้นเส้นค่ะ ซดแล้วโล่งคอดีค่ะ อืม แซ่บ เมื่อยค่ะเมื่อวาน เดินทางก็เมื่อย เอาข้าวขึ้นเล้าแล้วก็อาบน้ำ ไปงานต่อ ก็เลยเพลียค่ะ บ่ได้ตื่นเฮ็ดกับข้าวใส่บาตร มื้ออื่นจั่งว่ากันเนาะค่ะเนาะ มีคนติดตามบอกให้มณีเว้าภาษากลาง มณีเว้าภาษากลางบางทีก็บ่อั่นคล่องปานใดเด้อค่ะเด้อขออภัยเด้อค่ะ แต่เว้าภาษาอีสานเจ้าของก็เว้าผิดเว้าถูกอยู่ <laughs> ทนฟังเอานะคะเนาะแซ่บคือเก่าค่ะซุป อืม ปลานี่ซื้อมาไว้ลืมกิน เอาใส่ตู้เย็นไว้แล้วอุ่นมากิน นี่ค่ะ กินข้าวแล้วว่าสินอนจักหน่อย จักตื่น แต่ว่าอ้ายพี่เขยมาบอกว่าสิสีข้าว จักสิออกไปบ่ออกไปดอกเมื่อย แต่คันออกไปก็ได้คลิป เอาล่ะค่ะส่ำนี้แล้วก่อนเนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้มณีนำเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ